สี่สามสอง
สมาคมแม่บ้านกองบัญชาการกองทัพไทยนะคะ ได้รับมอบภารกิจจากท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะคะ ให้รับมอบเครื่องอุปโภคบริโภค ยาและเวชภัณฑ์ เพื่อไปจัดถุงยังชีพ ช่วยเหลือตั้งแต่มีวิกฤตโรคระบาดโควิด สิบเก้า มาตั้งแต่เดือนเมษาค่ะ แล้วมาปัจจุบันนี้ก็มีอุทกภัยน้ำท่วมนะคะ เมื่อวานเราก็ได้ไปลงพื้นที่ในเขตบางบาลจังหวัดอยุธยานะคะ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่วรทหารไปสำรวจมาแล้วว่ายังไม่มีหน่วยงานใดเข้าไปให้ความช่วยเหลือค่ะ ทางสมาคมแม่บ้านก็ได้จัดถุงยังชีพนะคะ แล้วก็รถครัวสนามนะคะ ประกอบอาหารปรุงสุกไปมอบให้ถึงบ้านประชาชนในพื้นที่น้ำท่วมค่ะ น้ำบางส่วนลึกถึง สาม เมตรนะคะ สภาพโดยทั่วไปก็เป็นพื้นน้ำทั้งหมดเลยนะคะ แล้วน้ำก็ค่อนข้างเชี่ยว แต่ว่าประชาชนน่ะก็จะมีความชำนาญในการใช้เรือค่ะ เขาเห็นเราเข้าไปไม่ได้ เขาก็จะพายเรือออกมาเทียบกับเรือเรา แล้วก็รับมอบถุงยังชีพไปค่ะ ที่สอบถามมานะคะ ประชาชนก็เอ่อเดือดร้อนเรื่องสุขานะคะ ในพื้นที่น้ำท่วม อันนี้ก็ได้ เอ่อนำเรียนท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดแล้วค่ะว่าถ้าในโอกาสต่อไปถ้าเราลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม ก็อยากจะให้มีสุขาเคลื่อนที่นะคะ ไปไปมอบให้ด้วยค่ะ สามารถนะคะมามอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคยาและเวชภัณฑ์ได้ที่ทำการของสมาคมแม่บ้านกองบัญชาการกองทัพไทย ซึ่งตั้งอยู่ในบริเวณเดียวกับกองบัญชาการกองทัพไทยแจ้งวัฒนะ หรือติดต่อที่พันเอกหญิงสุรพีมาสมบูรณ์ค่ะ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ศูนย์ แปด สี่ ค่ะ